ครับคลิปนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมการกรีดยอดมะพร้าวนะครับ ว่าวิธีการกรีดยังไง
นี่บอกแว่นตา เอาแว่นตา
บอนไซมะพร้าว ที่ตอนนี้กำลังเลี้ยงรากอยู่นะครับ ที่เห็นหลอดของ ชาไข่มุกนะครับ หลอดใหญ่ๆ อันนี้เป็นการเลี้ยงรากอยู่นะครับ 1 1 2 3 4 5 6 6 ราก
เดียวมาใหม่
ฮะ อันนี้เราจะกรีด ให้มันแตกออกมานะครับ
ครับกรีดยอดเพื่อให้มันไม่สูงต้นมะพร้าวมันจะไม่สูง
กรีดยอด อ๋อถ้าเรากรีดมันจะไม่สูงกว่านี้
ครับ
มันจะอยู่เท่านี้เหรอครับ
ครับ
แล้วเราอยากให้มันแตกใบออกมาอีกได้ไหม
มันก็แตกมันเองอ่ะ
อ๋อมันแตกของมันเองฮะเพียงแต่ว่าเรากรีดแล้วไม่ให้มันสูง อ๋อ เราใช้มีดเล็กๆแหลมๆ กรีด เรากรีดเข้าลึกไหม
กรีดนิดเดียวผิวๆ
กรีดนิดเดียว กรีดทุกกิ่งมันเลยใช่ไหม เวลากรีดแบบไหน อ๋อ ต้องเลือกที่กรีดไหม
มันจะมีร่องมัน
มันจะมีร่อง
ครับ
ถ้ามีร่องของมันแล้วก็กรีดได้เลยใช่ไหม
ครับจะมีร่องเป็นร่องมะพร้าว
เรากรีดนี่เพื่อไม่ให้มัน
เพื่อให้มันเตี้ย
เตี้ยไม่ให้มันสูงเกินไปให้มันเตี้ยอ๋อแต่ถ้าเราไม่กรีดมันก็จะสูงไปเรื่อยแล้ว
นี่กรีดใบมันก็จะสูงขึ้นเรื่อย
อ๋อ แล้วเราต้องกรีดใบไหม
ก็พอนั่นมาก็ติดกรีดทุกทีทุกครั้ง
คือถ้ามันมีกลีบ
ถ้ามันกรีดบอกใบมาใหม่ก็แล้วก็ต้องกรีดอีก
ออกมาใบก็ต้องกรีดอ๋อ
กรีดออก
กรีดออก ครับ อ๋อ คือตัวอื่นเราก็กรีดเหมือนกัน กรีดดอกกรีดดอกมันก็จะแยกออกใช่ไหม
แล้วมันก็จะแยกออก
อ๋อจะแยกออก พอมันแก่แล้วทีนี้ตัวใบมันก็จะ
แตก
แตกออก แล้วทีนี้มันจะแยกออกนี่ก็ใช้เวลาหลายวันเหมือนกัน
เป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะ แล้วใบมันจะแตกออกนี่ก็นานเหมือนกัน อ๋อนี่กรีดออกอย่างนี้เลย
เอาอย่างนี้แล้ว
กรีดออกแล้วตัดทิ้งไหมครับ
ตัดทิ้งครับ
อ๋อ กรีดออกแล้วตัดทิ้ง
ทิ้ง
อืม
ไม่ใช่กรีดง่ายๆเนี่ย
ครับ ต้องฝีมือหน่อย
กรีดยากนะ
ต้องคนรักคนชอบจริงๆถึงจะ
ต้องคน คนเคย
ต้องใจเย็นๆนะครับ
คนใจเย็น
แล้วกรีดลึกนี่มันตายไหม
จะใจร้อนทำ ไม่ตาย
ไม่ตายใช่ไหม
แต่มันจะเสียผิวไอ้ที่อัน
อ๋อ
ก้านติดที่นั่น
ก้านมันจะไม่สวยครับ
จะไม่สวยผิวมันจะไม่สวย
การจะไม่สวย อ๋อแตกก้านออกมาแล้วเราก็กรีดมันออก
ครับ
ก็กรีดออกแล้วก็ตัดทิ้งเลย แล้วมันก็จะเตี้ย
ทิ้งเลย เพื่อบังคับไม่ให้มันสูง
อ๋อบังคับให้มันสูงใช้วิธีแบบนี้
ถ้าเราไม่กรีดยอดนะมันก็
จะสูง
จะสูงใบเนี่ยสูงปี๊ดขึ้นเลย
อ๋อ ตัดทิ้ง
ทีนี้เราก็มาดัดใบนี้หน่อยดัดใบให้มันอ่อนลงมา
อ๋อ ต้องจับใบดัดออก
ดัดให้ดีถ้าดัดไม่ดีก็ยอดหักนะ
ครับ
จับดัดให้ดี
ดัดใบออกไปเพื่อที่จะให้มันออกแตกออกมา
ครับ ทีนี้เราก็มากรีดยอดอีกชั้นหนึ่งยอดคู่เนี่ย
อ๋อ ยอดคู่
นี่ที่มีมันเห็นเป็นร่องลายไหมมันลายลงมาเนี่ย
ครับ
เรากรีดตามร่องลงมาเลย
แล้วก็กรีดตามร่องอ๋อเพื่อจะให้มันแตกแยกออกจากกัน
เนี่ย ครับครับครับ กรีดลงมา
ครับอ๋อ
กรีดลงมา กรีดลงมาสักแค่นี้ก็พอละ
อ๋อ ต้องใช้ความชำนาญอย่างนั้นนะ
แค่นี้พอแล้ว
กรีดไม่เป็นก็ไม่ได้
อันนี้ก็ ไม่ได้
ตัวนี้เราจะต้องหาอะไรดึงอีกไหม
ต้องดึงนิดหนึ่ง ไม่ต้องดึงก็ได้ดึงมากเดี๋ยวมันแตะไอ้นั่นมันแตะ
แตกอ๋อมัน
เรากรีดตรงนี้ไปก่อน
ครับ อ๋อ เสร็จแล้ว เราก็ดึงส่วนที่
ออก
หุ้ม อืม
กรีดออกมาแค่นี้เพราะใบมันอย่างนั้น กรีดออกมาแล้วเราก็ สักครึ่ง
ครับกรีดลง
ครึ่งเดียวพอแล้วเราก็ตัดทิ้งตัดไปทิ้ง
กรีดครึ่งเดียว ลึกก็ได้ใช่ไหม หรือแค่นี้ก็ได้
ถ้าลึกไม่ได้ลึกแล้วเดี๋ยวไอ้ใบนี้มันยังอ่อนอยู่
อ๋อมันจะ
แล้วใบจะแบะนั่น กรีดเพื่อให้ใบเนี้ย
อ๋อ
มันโดนอากาศ พอมันโดนอากาศแล้วมันจะไม่ค่อยโตมันจะโตช้าละ
อืม ครับ
ใบมันจะโตช้าถ้าไม่โดนอากาศใบตัวเนี้ยมันจะพุ่งขึ้นสูงเลยเนี่ย
อ๋อพุ่งขึ้นสูงเลย
มันจะพุ่งขึ้น ถ้ากรีดมันเหลือแค่เนี้ย
อ๋อ ครับ
ใบมันจะโดนอากาศแล้วมันจะนี่มันจะโตช้าแล้วมันจะทำให้มันเตี้ยลงเตี้ยลงเลย
อืม อืม ใบมันก็จะบานออกบานออกบานออกใช่ไหมครับ
กะบานออก
อ๋อ
อันนี้แค่นี้ปล่อยแล้วปล่อยทิ้งไว้ปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวพอนั้นเราก็กรีดข้างล่างออกแล้วก็มากรีดตรงนี้ให้มันลงมาสุดเลย
ครับ ครับ
เพื่อให้มันเป็นก้าน
อืม การเป็นก้านนะ ก็ใช้เวลา นานเหมือนกันเนาะ
นาน นี่
กว่าที่จะ
ก็ใช้เวลาอาทิตย์สองอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์
ถึงจะกรีดได้ที
อืม ครับ
อาทิตย์สองอาทิตย์กรีดทิ้ง
อันนี้เรากรีดเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
เสร็จแล้วครับ อันนี้เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้เงี้ยทิ้งไว้พอเดี๋ยวใบนี้มันก็
อ๋อเสร็จแล้วแค่นี้ก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย
เดี๋ยว พอใบนี้มันแก่ดีแล้วมันก็จะค่อยๆบานแยกออกไป มันหนีไปเดี๋ยวนี้มันก็ออกมา
อืม ครับไอ้ที่ว่าเราดัดแค่นี้ใช้มือดัดแค่นี้ก็พอแล้วเขาก็จะอยู่ของเขาอย่างนั้นนะ
พอแล้วครับ ถ้าใบมันไม่ออกมาเราก็ต้องใช้เชือก
อ๋อ เชือก ดึงอ๋อ
ดึงดัดเพื่อดัดใบ
ครับ
ให้มันดูสวยงาม
อืม มันก็ต้อง ใช้ความชอบ ศิลปะอย่างหนึ่งนะ ในการที่จะ
นี่สี่ใบสี่ใบ
ทำให้ใบมันสวยงาม แล้วก็การจัดเรียงที่เราจะ เลี้ยงราก
เนี่ยใบเนี่ยใบนี้มันไม่ค่อยสวยแล้วตัด
อ๋อนี่เราต้องช่วยมันกรีดเลยเหรอ
กรีด มันไม่สวยเรากรีดใบมัน
อ๋อ
เพื่อให้มันมีความรู้สึกว่า ไอใบฉันควรจะแตกแล้วนะ
ครับ
ใบต่อไป
อืม
หลอกมันไง
หลอกมันนะ
หลอกมันเพื่อให้ใบพวกนี้มันแตกไว
อ๋อมันก็จะไล่ตามเหมือนกันใช่ไหม
จะไล่ตามเหมือนกัน
อ๋ออันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน
ช่วยได้เหมือนกัน
ครับ
เพราะจะหลอกลวงมะพร้าว
<laughs> หลอกลวงมะพร้าว
หลอกมะพร้าวเล่น
เออ
หลอกมะพร้าวเล่น
อ๋อ
หลอกมันว่า
มันมีวิธีหลอกงี้ด้วย
มีวิธีหลอก
ครับ
ทำให้ใบหลอกให้ใบมันแตกเดี๋ยวต่อไปใบพวกนี้จะออกมามันก็จะแตก
อ๋อ เราหลอกว่าอย่างนี้ก็เป็นอาทิตย์เหมือนกันที่มันจะแตกเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ไปอาทิตย์ครับครับ
อ๋องั้นจะได้ติดตามดูต่อไป
ครับ
นะครับ นี่ครับถ้าท่านผู้ใดสนใจเนาะ ที่อยากจะได้ไป เลี้ยง ที่บ้าน ของน้าตุ๋ยนะครับบอนไซมะพร้าว
มาชมมาเลือกที่นี่ก็ได้
มาชม ขอเบอร์โทรน้าตุ๋ยอีกทีหนึ่ง เบอร์โทรศัพท์
081
081
980
980
1173
1173 โทรมาสอบถามพูดคุยได้เลยนะครับ
ครับ
นั่นหรือว่าอยากจะเข้ามาชมหรือว่า มาซื้อไปเลี้ยงนะครับนี่ครับโอ้โหเยอะแยะเลย สวยๆทั้งนั้นเลย ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ
ข้างหลังมีชุด